สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการใช้คำสั่ง input แล้วก็คำสั่ง print นะครับหรือฟังก์ชัน input กับฟังก์ชัน print นั่นเอง เพื่อใช้ในการนำเข้าแล้วก็แสดงผลลัพธ์นะครับ ซึ่ง2ฟังก์ชันนี้หรือ 2คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยมากใช้คำนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มทำการเขียนโค้ดแบบหลาย ๆ บรรทัดแล้วนะ อันนี้เรามาดู รูปแบบคำสั่งนะครับ เป็นการทบทวนกันก่อนละกันนะครับ โดยคำสั่งแรกคุ้นเคยก็คือคำสั่ง print นะครับ ใช้ในการแสดงผลลัพธ์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการนำข้อมูลออกมาแสดงหน้าจอนะครับ โดยรูปแบบของคำสั่ง print นั้นนะครับ ก็จะมีรูปแบบของการ print แบบเป็นข้อความ โดยมีการใส่เครื่องหมาย double quote ครอบตัวอักษรหรือ ใส่ single quote นะครับก็ได้อันนี้ ส่วนอีกหนึ่งคำสั่งนะครับก็คือคำสั่ง input นะครับใช้ในการรับข้อมูลเข้านะครับ ต่างกันเนาะ print ใช้ในการแสดงผลลัพธ์ส่วน input รับข้อมูลเข้านะครับ ก็มักจะใช้ในการรับข้อมูลทางแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งหมด 3เขาเรียกว่า 3 รูปแบบของในการรับเข้าข้อมูลนะครับ ก็จะไปสอดคล้องกับในเรื่องของ data type ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับ ก็จะมีแบบ int นะครับก็เป็นจำนวนเต็มเป็นแบบ float ที่เป็นจำนวนจริง หรืออีกคำหนึ่งที่คุ้นหูพวกเราก็คือที่เป็นทศนิยมนั่นเอง แล้วก็แบบ string ที่เป็นแบบข้อความ อันนี้คือในกลุ่มของการใช้คำสั่ง input นะครับ ซึ่งตัวอย่างก็คือประกาศตัวแปรชื่อว่า name เท่ากับ input นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดตรงนี้ นะครับ เป็นการให้ user หรือผู้ใช้นะครับทำการป้อนค่า เมื่อกดรันผลลัพธ์ออกมานะครับ ก็จะมีเป็น cursor กระพริบกระพริบเพื่อให้ผู้ใช้ที่ใช้งานโปรแกรมทำการพิมพ์ค่าข้อมูลเข้าทางคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ คราวนี้ก่อนจะขยับไปนะครับขออนุญาตแนะนำคำว่าคำสั่ง print ก่อนนะครับคำสั่ง print เนี่ยมันมีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบที่ถูกนำมาใช้บ่อยที่สุดก็คือ print แล้วก็ slash n นะครับ slash n คือการใช้ขึ้นบรรทัดใหม่ ซึ่งบอกแล้วว่าใช้บ่อยมากนะครับ แล้วก็จะมีอันอื่นอย่างเช่น print แล้วก็ใช้เครื่องหมาย single quote นะครับนี่ เพื่อเอาข้อมูลหรือข้อความที่อยู่ในเครื่องหมาย single quote มาแสดงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อันอื่นไม่เอา print slash t ขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับ แล้วก็คำสั่ง print แล้วต้องการให้มีเครื่องหมายคำพูดครอบเข้าไปนะครับ ก็จะมีการใช้คำสั่ง coding นะครับ แล้วก็ slash เครื่องหมาย double quote ของเราตัวนี้ ส่วนใหญ่ 3 อันล่างเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นบ่อยสุดก็คือ slash n นะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนต้องเริ่มมีการใช้งานแล้ว เดี๋ยวในตัวอย่างของตัวใบความรู้ที่เป็น Colab นะครับคุณครูทำตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ การใช้คำสั่ง slash n แล้วก็อันนี้นะครับคำสั่ง input นะก่อนที่เราไปใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้อจำกัดของเขานะครับ syntax หรือรูปแบบคำสั่ง input ก็คือ input แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า input นะครับ เขาจะมองข้อมูลที่รับเข้ามานั้นเป็นอักขระ หรือแปลเป็นภาษาของพวกเราคือเป็นตัวอักษรนะครับ เมื่อมันเป็นตัวอักษรมันเลยไม่สามารถนำมาคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้ ในการใช้งานทาง เอาไปประมวลผลทางคณิตศาสตร์ เราก็เลยต้องแปลงชนิดของข้อมูลที่เป็นแบบ input ธรรมดานะครับ เอามาเปลี่ยนเป็นรูปแบบของข้อมูลที่สามารถจะเอาไปเปลี่ยนเป็นแปลงค่าได้นะครับ เช่น การ แปลงชนิดข้อมูลเป็น float เหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องของ data type นะครับ แปลงชนิดข้อมูลเป็นแบบ int นะครับเพื่อให้สามารถเอาไปคำนวณค่าได้ สรุปในสไลด์นี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่กรอกเข้ามาในช่อง input นะครับ เขาจะมองเป็นตัวหนังสือนั่นเอง หรือตัวอักษรนะครับมองเป็นตัวอักษร ซึ่งพอมองเป็นตัวอักษรแล้วเนี่ยมันเอาไปคำนวณทางคณิตศาสตร์ไม่ได้ เราก็เลยต้องมีการใช้คำสั่งแปลงข้อมูล หรือเป็นการบอกกันเลยว่าตัวแปรชนิดนี้นะครับ มีค่าเป็น int นะ มีค่าเป็น float นะ เมื่อลักษณะเป็น int กับ float นะครับ จะสามารถนำไปคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้เด็กๆได้ทำนะครับ ในตัวใบงานของ Colab ด้วย โอเคนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการจัดการเรียนรู้นะครับ ที่คุณครูเรียกว่าเป็น one stop learning ก็คือเป็นการเอาใบความรู้บวกใบงาน แล้วก็แบบทดสอบรวมอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มมาจากที่ นักเรียนออนไลน์นะครับ แล้วอาจจะมี มือถือเครื่องเดียว หรือมี device แค่เครื่องเดียวนะครับ ไม่สะดวกในการที่สลับหน้าต่างสลับไปสลับมาเพื่อกลับมาดูเนื้อหาและกลับไปทำแบบทดสอบ คุณครูก็เลยทำการเอาทุกอย่างรวมกันไว้ โดยใช้ไฟล์ Colab นะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือสามารถทำเป็นไฟล์ใบงานได้นะครับ เอามาทำแล้วก็ส่งให้พวกเราทาง Classroom นะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีตั้งแต่เป็นใบความรู้นะครับ ให้เราทดลองเขียนโค้ดได้ มีแบบทดสอบให้พวกเราเขียนเช่นแบบทดสอบอันนี้เป็นแบบทดสอบคำสั่ง print กับ input นะครับ ซึ่งจะอยู่ในตอนท้ายเมื่อทำเสร็จก็สามารถที่จะแชร์ไฟล์ส่งกลับมาให้คุณครูได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมันอยู่ในระบบคลาวด์ครับ นักเรียนสามารถจะเปิดทบทวนเองได้ โดยเปิดที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทบทวนคำสั่งทุกๆ รูปแบบ แล้วก็จะอยู่ติดตัวกับเราไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นอีเมลของสถานศึกษาด้วยกันแล้ว และนี่ก็คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ One Stop Learning ก็คือตั้งแต่ความรู้แบบทดสอบแล้วก็ทบทวนอยู่ในไฟล์เดียวกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาแล้วนะครับในใบงานชื่อ Print กับ Input นะครับ ซึ่งไฟล์นี้จะอยู่ใน Google Classroom นะครับของนักเรียนสามารถที่จะเปิดเข้าไปได้เลย อย่างที่บอกนะครับในเมื่อสักครู่นี้ที่กล่าวไว้ก็คือมันเป็น one stop learning คือทุกอย่างจะอยู่ในนี้ทั้งความรู้ตัวอย่างแบบทดสอบแล้วก็แบบฝึกหัด รวมไปถึงนักเรียนสามารถที่จะแชร์ไฟล์ด้านนี้นะครับ แชร์ด้านบนนะครับ แชร์ไฟล์กลับไปหาคุณครูเพื่อเป็นการส่งงานได้เลย อยู่ในไฟล์เดียวกันหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชัน input output นะครับมีสไลด์เดิมที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ในนี้ด้วยนี่ครับตัวอย่าง การใช้คำสั่งนะครับprint นะครับนี่เป็น print แบบข้อความเห็นไหมครับแล้วก็ print แบบตัวเลขนะครับ print แบบ string กับ print แบบ integer ซึ่งพวกเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับมาสเตอร์เคยมีคำตัวแบบทดสอบที่เป็นคำสั่ง print ให้พวกเราแล้วนะครับ ต่อมาครับคำสั่ง print slash n นะครับนี่ตัวอย่างเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ print นะครับแล้วก็มีเรื่องของที่อยู่โรงเรียนเห็นไหมครับ คุณครูใช้ตัวนี้ครับ slash n อยู่นำหน้าเห็นไหมครับ slash n อยู่หน้าข้อความเสมอ นะครับ slash n นะครับจริงๆไม่ต้องเว้นวรรคก็ได้แต่นี้คือเว้นวรรคให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะครับเห็นชัดเจนขึ้น แล้วลองกด run ดูนะครับ เมื่อเรากด run เกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกๆบรรทัดที่เราพิมพ์นะครับ จะถูกเหมือนกับ enter นะครับ enter ให้ขึ้นบรรทัดใหม่หมดเลย อันนี้คือการใช้คำสั่ง print slash n นะครับ อยากให้บรรทัดไหนเด้งลงมาอีกบรรทัดหนึ่งก็แค่ใส่เครื่องหมาย slash n เข้าไปนะครับ ต่อมานะครับคำสั่ง input นะครับ อย่างที่บอกนะครับนี่ลักษณะของตัวอย่างคำสั่ง input นะครับบรรทัดที่1นะครับ age ก็คืออายุเนาะ input คุณมีอายุนะครับ แล้วก็ print age นะครับ ถ้าตอนนี้กดปุ่ม run นะครับ เห็นไหมครับ คุณมีอายุนะครับ แล้วเราป้อนตัวเลขเข้าไปนะครับ กด enter นะครับ อันนี้ก็มันจะโชว์นะครับ อันนี้คุณครูถ้าไม่มีคำสั่ง print ได้ไหมนะครับ ได้ลักษณะคล้ายกันนะครับ สมมติว่าใส่ 15 นะครับ ก็จะโชว์เลข 15 ออกมา เห็นไหมครับ อย่างที่บอกนะครับว่า 15 ในที่นี้ ทั้งๆที่เป็นตัวเลขนะครับ แต่ในนี้เขามองคำสั่ง input เป็นอะไรนะครับ ตัวอักษรนะครับ เป็นตัวอักษรนะครับอะไรมือสวยมากนะครับ ขออภัยเนาะ เป็นตัวอักษรนะครับ ไม่สามารถนำมาคำนวณได้นะครับ ทั้งๆที่เลข 15 เนี้ย เรามองว่าเป็นตัวเลขนะครับ แต่ในภาษาโค้ดเขามองเป็น ตัวอักษร ลักษณะของตัวอย่างนี้ก็คือการ input name กับ input surname นะครับ แล้วก็เอา ข้อความกับข้อความมารวมกันนะครับ อย่างนี้เนาะ โค้ดนี้นะครับ ข้อความข้อความมารวมกัน แต่ที่มาสเตอร์วงไว้ให้คือตรงนี้ครับ บวกแล้วก็ใส่เครื่องหมาย double quote แล้วก็บวกอีกทีเห็นไหมครับ มีเอาไว้ในการเว้นวรรค เพราะปกติแล้วชื่อกับนามสกุลเห็นไหมครับ มันจะต้องเว้นวรรคให้มีเว้นวรรคถูกไหมไม่งั้นนะครับ มันจะติดกันหมดเลยเนาะลักษณะอีกหนึ่ง trick ที่เอามาแบ่งปันในวันนี้นะครับมาดูตัวอย่างเดี๋ยวมาสเตอร์ขอ drop อันนี้ไว้ก่อน กด run นะครับอันแรกนะครับ my input name ใช่ไหมครับ test test ก่อนแล้วกัน test นะครับ enter นะครับ my name is test นะครับ surname นะครับ ex นะครับ test ex เสร็จแล้วก็เนี่ยไหมครับ คำสั่งบรรทัดที่ 5 นะครับ print name บวก surname ก็คือด้านนี้ test ex ซึ่งถ้าเรามองในความเป็นจริงแล้วชื่อกับนามสกุลต้องเว้นวรรคใช่ไหมครับ เราก็เลยมาใช้บรรทัดที่ 6ทำงานแทนนะครับ drop บรรทัดที่5ดูนะครับตัวอย่างเมื่อเราใช้เครื่องหมาย double quote นะครับ เว้นวรรคนะบวก double quote แล้วก็บวก surname อีกทีนะครับ ดูนะ ดูตัวนะครับบรรทัดจะทำการเว้นวรรคอันนี้เป็นการแสดงตัวอย่างข้อความที่ต้องการให้มีการเว้นวรรคข้อความนะครับ เราจะใส่เครื่องหมาย double quote คั่นการเชื่อมตัวแปร ขยับต่อมานะครับ การเปลี่ยน int เป็น float นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการเช็ค data type นะครับ คราวที่แล้วเราก็ย้ำแล้วก็คราวนู้นเราได้ทดสอบกันไปแล้วนะครับ ก็คือบรรทัดที่ 5 นี่เองนะครับ คือเปลี่ยนชนิดของข้อมูลจาก int เป็น float ซึ่ง ในการใช้คำสั่ง input จริง ๆ แล้ว เขาจะต้องการกำหนดชนิดของตัวแปรทันทีเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวโปรแกรมมองเป็นตัวอักษรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ GPA นะครับ input ถ้าเราใส่แค่นี้นะครับ เขาจะทำการ มองข้อมูลนั้นเป็น ตัวอักษรทันทีนะครับ เราก็เลยต้องทำบรรทัดที่ 2 ครับ GPA เท่ากับ float นะครับ float เป็นทศนิยมถูกไหมครับ เมื่อเป็นทศนิยมนะครับ ตัว GPA ของเราส่วนใหญ่ข้อมูลตัวเลขเราเป็นทศนิยมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยสามารถที่จะกรอกเข้าไปได้นะครับ ในรูปแบบของทศนิยม เช่นได้ 3.95 นะครับ enter นะครับ ลักษณะของ ตัว การใช้ float นะครับ แล้วบรรทัดที่ 3 นะครับ ถ้าต้องการให้แสดงผลลัพธ์ GPA ทำยังไงนะครับ ก็พิมพ์ print ใช่ไหมครับ print นะครับ print นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดเนาะ GPA ตัวแปรชื่อ GPA นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของตัวใบงานนะครับ แล้วก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนลองดูด้วย นะครับใน input นะครับ 3.95 เรียบร้อยนะครับ แสดงผลลัพธ์ได้ อันนี้นะครับ แต่ถ้าต้องการให้เขียนสั้นลง คือเป็นการยุบ 2 บรรทัดนะครับ ก็เหลือแค่นี้ คือ 2 บรรทัดนี้นะครับ สามารถจะยุบได้สั้นๆ เหลือแค่นี้ ซึ่งนิยมเขียนแบบนี้นะครับ นิยมเขียนแบบนี้ถามว่าทำแบบข้างบนผิดไหมไม่ผิดนะครับ เป็นการเรียกว่าขยายความ แต่บรรทัดข้างล่างเป็นการสรุปให้สั้นลง นะครับอ่ะ เราไปดูตัวอย่างโจทย์นะครับ นี่ครับ จงเขียนโปรแกรมรับคะแนนเก็บ คะแนนระหว่างภาคเรียนนะครับ เต็ม 60 เนาะคะแนนกลางภาคเต็ม 20 แล้วก็คะแนนปลายภาคเต็ม 20 นะครับ เข้าสู่โปรแกรม ตอนนี้มีโค้ดให้เห็นไหมครับ ตัวแปรคุณครูตั้งชื่อว่า score เท่ากับ int นะครับ เป็น integer ก็คือเป็นจำนวนเต็มเนาะ input แล้วก็ใส่เครื่องหมาย double quote นะครับ ใส่ค่าคะแนนของคุณ mid ก็คือตัว mid term เนาะ input นะครับเป็น integer เหมือนกันนะ ใส่คะแนนกลางภาค final ก็เป็น integer เหมือนกันนะครับ input แล้วก็บอกให้ใส่คะแนนปลายภาค นะครับ จากนั้น sum score เป็นการรวมนะครับ ก็คือเอา score บวก mid บวก final นะครับ แล้วก็ print คะแนนของคุณคือ sum score อันนี้ให้นักเรียนทดลองเขียนนะครับ ตั้งแต่บรรทัดที่ 2 เป็นต้นไปนะง่ายๆก็คือก๊อป พิมพ์ตามเลยใช้คำว่าก๊อปไม่ได้เพราะมาสเตอร์ทำให้เป็น JPEG พิมพ์ตามนะครับ เพื่ออะไรครับ ตรงนี้มีโค้ดให้นักเรียนทดลองพิมพ์ตามนะครับทำภาษาไทยตรงนี้ก็คือทำให้ข้อความหรือลักษณะของการแสดงผลข้อมูลสื่อสารได้ชัดเจนนะครับ คือมีการแสดงข้อความก่อนที่จะเป็นช่องให้เรากรอกข้อมูล จากแบบฝึกตัวนี้นะครับ เลยกลายมาเป็นแบบทดสอบให้พวกเราหา พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณครูเตรียมฝั่ง Input ให้นะครับ ก็ต้องมีการป้อนความกว้างความยาว แสดงว่าต้องมี Input 2 ค่านะครับ แล้วก็ประมวลผลก็คือให้เอากว้างคูณยาว แล้วก็ทำการ Print หรือส่งออกข้อมูลก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้นักเรียนทำการเขียนโค้ดให้หน่อยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรเองนะครับ เห็นไหมครับ โดยการตั้งชื่อตัวแปร คุณครูบอกแล้วว่าให้ต้องมีความหมายเนาะนะครับ ก็คือตัวแปรแน่ๆมี 2 ตัวนะครับ ก็คือเรื่องของกว้างยาว แล้วก็มีเรื่องของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า แสดงว่าตัวแปรมี 3 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแสดงผลลัพธ์รันให้เรียบร้อยเลยนะครับ งานนี้เราจะใช้โค้ดจากอันนี้แหละนะครับ มาดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ ให้เข้ากับลักษณะโจทย์คำสั่งของคุณครูตัวนี้ แล้วทำการส่งไฟล์ให้กับคุณครูได้เลยนะครับ โอเคนะ ก็เนื้อหาของวันนี้นะครับ ที่เป็นคำสั่ง input ก็จะจบด้วยแบบทดสอบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เขียนโค้ดแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ